สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะจะเฉิมมากับพี่น้องเพื่อนมาเนี่ยค่ะสิพามาล้อหมาไก่เด้อค่ะสิพามาเที่ยวว่ามาอำเภอสังคมเด้อค่ะมาเก็บเห็ดพี่น้องสิพามาเก็บเห็ดแล้วสิพาพี่น้องขึ้นไปเที่ยววัดน้ำค่ะไปค่ะพุ่นน่ะตั้งหลุยแล้วพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นพามา
ไปครับ
<laughs> ไปน้ำกันค่ะมันม่วนพี่น้องระวังตกเหวเด้อ
นี่ครับเหวไปเป็นบอกไปทางนั้นเถอะ
โอ้พี่น้องมึงดูค่ะสวยสวยพี่น้องพุ่นน่ะ
อันตรายด้วยครับนี่
ทั้งลุ่มบุญกับเป็นอำเภอสังคมเนาะ
นี่ครับอืมระวังครับ
ระวังเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดยังกระไดพุ่นน่ะค่ะคือเฮาเองมาแบบบ่รู้ทางหน่อยค่ะมาเลยแบบขอซองมึงเด้อค่ะไปพี่น้อง
ไปครับ อืม
พี่น้องมึงดูค่ะมากะในหูดำมานเลยอืมกลุ่มหนึ่งโอ้สี่ดอก
เด้ เก็บเลยก็บอกมีจิ้มเหรอ
อ๋อพุ่นอีกดอกหนึ่งเถอะ
อืม
เอาเลย
อืมครับ
โอ้นางเหมยก็ได้ดอกงามเนี่ย
นี่พี่น้อง
เพิ่นบ่เอาดินี่คุณน่ะ
อืมนี่ครับนี่เถอะ
โอ้ดอกงามนี่ค่ะโอ้หมาพี่น้อง
นี่พี่น้อง นี่ครับ
หมานละค่ะ
นี่พี่เถอะพี่มูนึง
เฮีย
อืม
โอ้เพิ่นบ่เอาอีหลีดินี่เพิ่นจงไม่ให้สาวเสริมค่ะมึงพี่น้องพุ่นน่ะ
ครับอืม
โอ้หมาพี่น้องเป็นหมูเป็นหมูเลยค่ะพุ่นน่ะโอ
อืม อืม้
หมานหมานหมานสมกับหมาไก่อยู่ดอกเนาะค่ะโอ้ยแก่แล้วไปเนี่ยเถอะ
นี่นุ่มๆนี่
อืม
อืมอีกดอกนึง
หาพี่น้องเอาไปก่อนค่ะ
นี่เถอะสองดอก
เฮ้ยอืมเหลืออีก
นี่ดอกนึง
ไปค่ะค่ะเป็นแก่แล้ว
นะครับอืม
เห็นป่ะพี่น้องกำลังเกิดค่ะ
ครับ
อืม
เห็นยังเถอะ
เลย
นี่
เห็ดนาแลค่ะเห็ดก้อไปไหนน่ะ
สอง แล้วก็
นี่พี่น้อง
สองดอก
อืมสองดอก
นะครับ
ค่ะนี่แต่เห็ดกินนั่นละ
นี่ นี่อืม
เอาเมื่อเลือกเอาค่ะ
ครับ
พี่น้อง
โอ้มานี่ว่า
นั่นสองดอก
นี่ครับ
เห็ดนาหมุมพี่น้องนี่เด้อค่ะ
นี่นะครับนะครับบรรยากาศจริงๆนะครับเคลียร์ไปเรื่อยๆครับ
บรรยากาศในป่าไทยพี่น้องเบิ่งนะเถอะ
นี่ครับ
เอากระตื่นเต้นเพราะว่าเขาบ่เคยมาแล้วค่ะมาไก่พี่น้องมาตั้งอำเภอเลยมือดีขึ้นดีจังไหนผู้ค่ะพี่น้องเพิ่นบอกไปน้ำบอสันเสริมกับม้าเลยเนี่ยค่ะ
ไปครับนี่ดิอืมเห็นยังเถอะเห็นใคร
เพิ่นแข็งดีดี
อืม
แข็งดีหลายค่ะเห็ดค่ะ
นี่พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งค่ะงามคักโอ้
แข็งดี
สอนเห็ดค่ะค่ะสอนเพียพี่น้อง
อืมอืมพูดหน่อยเถอะพูดหน่อยเถอะได้ดอกนะ
คุณน่ะ ค่ะ
อืม
จะดอกงามๆเพิ่นพี่ไปให้
นี่เหรอแม่นเบิดเลย
เพื่อนพี่ไว้ให้ตั้งหลายพุ่นน่ะขึ้น เก็บเอาเก็บเอาค่ะ
นี่นี่ นี่เหรอระวังขี้
แล้วค่ะ พี่น้อง
อืม
น่า ตื่นเต้นมากนี่พี่น้องไม่ได้เก็บโดนละ
พุ่นอยู่พุ่น ที่ดอกงามๆ อืมพูดดิพูดดิเหยียบเหยียบเหยียบสองดอก
สอนเนาะ อย่าพี่น้อง โอ้ยเหยียบพี่หลีพุ่นน่ะ
เหยียบดีแม่นเบิดเลยแม่นเบิดเลยโอ้
โอ้
เหยียบมุนเบิด
เหยียบมุนหมดค่ะ เก็บเอาเลยค่ะ
นี่ นี่
เห็ดทา
พุ่น
เบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะ
โอ้สองสามโอ้
เอาเห็ดค่าลูกอะ
นี่
มันเก็บงามดี จ้า
อืม อืม
เก็บง่ายดีเนาะจ้า
นี่นี่เถอะดอกนึง
นั่น
อืม
มาน้ำทางยางเขาเลยค่ะ เขาเมาเห็ดก้าโอ้ยดอกนั่นให้งามเธอกับตามาเถอะ
เดี๋ยวเถอะ
เห็นปะย่า
อืมดอกงาม
ดอกงามครับ พี่น้องมาดูค่ะ
อืม
กูน่ายุ่งเงานั่นอีก
โอ้หลายหลายค่อยค่อยพี่
พี่น้องมาดูค่ะ
อืมอืม
ซื้อหนูเฮงมากเลยนะเพชรแน่น่ะ
นี่สองดอกสองดอกเถอะ
กูน่า อืม อืม
นี่เถอะเถอะดอกดอกนึงที่บ่งงามไหมเออ
น่าเห็นว่าเคลียร์ออกนี่เนี่ย
อืมไปครับ สุดคนมาเอาเขาเสื้อมาเอาครับ
มาพี่น้อง กูน่ะโอ้ นี่
นี่ เต็มไปเล่นเถอะเงานี่
นี่ อืม
นี่ค่ะ
กูน่ะ
เพิ่นมาเอาเอาเลือดขาวๆเนี่ยเอาหมวยเก็บไปเลย
เอามือเลือกเอามวย
อะไรเก็บมาเลยคุณ
กูน่ะมึงเนี่ยมาคอยเฮ็ดคอยให้พ่อเป็นกุ้มเป็นกุ้มเถอะพี่น้องเบิ่งนี่
กลุ่มเลย นี่กลุ่มเห็ดคา
กูน่ะ
อืม
น้อยหลายพี่น้อง มึงลูกค้า ตื่นเต้นจนสั่น
อืม
อืม
ใช่พ่อครับพี่เธออีกเงาหนึง เห็นยังเธอ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับ นี่พี่น้องครับ
พี่น้องมึงดูค่ะ ดูค่ะ
นี่มองละสี่ห้าดอกเนาะ
มองละสี่มองละห้ามองละหก กำลังงามงาม
อืม
อืม
อืม อืม นี่เธออีกอ่ะอืมพี่ครับพี่น้อง
อืม ปาดออกกับกินข้าเราเด้ค่ะ กินแบบข้าเลย
ไปครับ
อ่ะ
กำลังดอกจูมดีเนาะ
กำลังดอกเป็นเอิญเม็ดกระดุม
อืม ครับ
อันนี้เห็ดก้อนนี่ ดอกน้อยละอันนี้เห็ดดิน
อืม
จ้ะ
นี่เถอะ
เบิ่งเป็นน้ำ
นี่เห็นอย่างเห็ดกอ
เห็ดก้อน ไป
ไปครับ เม็ดกระดุมนะครับ
โอ้กำลังต่างๆพี่น้อง
เคียไปสินะครับนี่เด้โอ้เห็ดยังเถอะ
อืม
เห็นอะไรอ่ะ
น่าเลยอันนี้เห็ดทานนะคะเนี่ย
อืม
พี่น้อง
เคลียร์ดอกนึงไปเหมือนกันบ้าง
นี่ไม่กระดุมเห็นไหมเอองามงาม เห็นไหมค่ะ เป็นหัวตะออกตัวไหนเนาะดูแห้งๆเนาะเธอเนาะ
ครับ เห็ดก็ออกครับ
อืม โอ้
ไม่ต้องไปเก็บฟาวค่อยเก็บไปครับพี่น้อง
มันเกิดอยู่ในไม้
ครับนี่เฉย
เห็ดหาดค่าเนี่ย
อืมครับ
เห็ดหาด
ดอกนี้
เห็ดเกนี่
อืมงามเลย
แต่ว่ากันยังแข็งดีอยู่ค่ะ
เก็บไปครับนี่
อืม เห็นปะปุ่นนะ
ครับ
โอ้เห็ดออกแล้ว
นี่ดอกนึง
เห็นปะค่ะ
นี่
เห็ดค่าพี่น้อง
ครับ เก็บบุเดียวนะพี่น้อง
เก็บบืดเดี๋ยวพี่น้อง
ครับเห็นยัง
อืมเห็นปะ
นี่โอ้ดอกกำลัง
เห็ดนาแล
งาม
นี่นี่ค่ะนาแลแล
เคลียร์ ไม่ต้องไปเคลียร์ไก่ค่อยๆเคลียร์นะครับ
<laughs> เห็ดนาแล
ไปครับ
นาแลแล
อืมเป็นเหยียบ
นี่
อืมกำลังเกิดดี
เห็ดนาอ่อนอันนี้
นี่ได้ดอกหนึ่ง นั่นแหละ
นี่ นี่เห็ดนาอ่อนเลยบางคนเป็นกระเอิญ เห็ดกอเห็ดน้ำหมากนะคะ
อืมอืมไปครับ นี่
ฝนมาจากมือนึงนี่โอ้แห้งสิหลาย
อืม
อืม
ครับ
อืม เห็ดอันนี้เห็ดเป็นกลุ่มใหญ่เด้อนี่พี่น้องเห็นบ้านี่ค่ะสามอยู่นี่แม่นหมดได้เนี่ยเห็นบ้า
งานครับไปครับที่เธอ นี่
ผู้เพิ่นเลือกเพิ่นกันซ้ำไหนซ้ำหนึ่งซ้ำนี้เพิ่นกับว่าเอาเนาะเนาะ
ไปครับ
แต่ว่าบอกเลยเลยเด้อค่ะเนี่ย
มูนี่
แข็งดี
นี่กระดุมเฮ็ดยัง
โอ้ย
นี่นี่นี่ทับทับสองดอก อืม
อืม สองดอกค่ะ เห็ดนาแล
มันกำลังเกิดหลายเลย คุณไหนถือว่ากำลังเกิด
เห็ดนาแล
อืม ไปครับ นี่พี่น้อง
งามคักพี่น้องนี่เด้แม่นหมดนี่
งามครับ แม่นเบิดครับ
โอ้จะเหยียบเต๋อ
โอ้
โอ้
ถึกมูหมดครับ
มึงกลุ่มนี่ดูค่ะ
ดิ
มึงดูพี่น้องมึงดูค่ะ คุณน่ะ
คุณน่ะ
มึงเด้อสุดหน่อยเบิ้งค่ะ
มันอยู่เป็นมูแล้วเธอเนาะ
พี่น้องมึงดูค่ะ
อืม
นี่ นี่เอาเธอท้ายไปพี่น้องนี่เธอ
นี่
นี่มาค่ะ
อืมอืม นี่
<laughs> เพิ่นว่าอู้อู้อยู่ตีที่แท้เขาเอาเห็ดอันนี้ เพิ่นเลยไปได้เห็ดไข่เห็ดหยังอยู่ปุ่น เออเห็ดแหล่ตัวเห็ดแซ่บนะเธอ
นี่เนี่ย อืม
อืม เห็ดแหล่ๆนะเห็ดแซ่บค่ะ
ครับ นี่
อันนี้เห็ดนาแล นาแลแลค่ะ นี่
ไปครับอืม
อืม
ครับ
ไม่ได้เห็ดเดียว
นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเธอไม่เห็นปุ๊บนี่มาเถอะปุ่นน่ะ
บ่
ไม่ไปเห็นนี่เต๋อปุ่นน่ะ
นี่ นี่ครับ
อืม
นี่
พี่น้องมึงดูค่ะปุ่นน่ะ
เอาเข้ามาเห็ดค่ายครับ
โอ้โหเนี่ยค่ะรุ่นเนี่ยของเท่ด้วยเนี่ยค่ะ ซ้ำกลิ่นค่าเลยแหละเนี่ย
นี่ดิ
อืม มึงดูค่ะกุ้มนี่ปุ่นน่ะปุ่นน่ะ อืม อืม โอ้ย อืม อืม
ไปครับ เห็นไหมเถอะไป รีต้นไม้ นี่
เห็ดนาแลค่ะ
ครับ นี่
พี่น้องมึงนะค่ะ
เห็นได้เนี่ย
นั่น
ตู้มูมันบ่
โอ้ ดอกงามนี่พี่น้องมึงดูค่ะ หลายๆท่านเพิ่นก็จะเอิ้นอัน
เห็ดทานบ่
เห็ดทานเนาะค่ะแต่ว่าเสริมเอิ้นเห็ดอันเห็ดตุบหมูบเกินเสริมเบิ่งคลิปเนี่ย เนี่ย
อืม
ไม่ได้หลายๆนี่เนี่ย
ไปครับเราไปเรื่อย
โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
เห็ดทานไปเถอะ
นี่
เห็ดหนึ่ง
นี่แหละเป็นว่า โอ้เห็ดนาเลย อืม เถาละ ดอกนมกันนี้อยู่
ไปครับ นี่
พี่น้องมึงดูค่ะ โอ้เห็ดนาเลพี่น้อง สอน
หลัง
อืม นะคะ
อืม
นี่อันนี้อีกโอ้หลามหลามหลาม เสียค่ะ
อืมเ
ใส่มือเลยแบบนี้คุณนะ
นี่นี่เถอะเต็มเออ
ตายตายตายเพิ่นบอกว่าหามใส่มือดิ
นี่เถอะ
เบิ่ง
นี่ระวังระวัง
อืม
นี่ดอกนึง
อืมกลุ่มนี้ด้วยค่ะบัดนี้
นะครับ นี่
พี่น้องมันกลุ่มนี้ยังมาเหมือนอีกเด้อค่ะ เบิ่งค่ะอย่ายังลามขึ้นมาอีกอย่าเด้อเด้เฮ็ดตุบโมกเห็นปะ
อืม แล้วก็เกิดเถอะ
อืม อืม ได้หลายๆนี่เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดแก้นเพิ่นแน่นดี
ได้หลายเลยครับคุณเห็ด
พี่น้อง อืมเฮ็ดนาแล
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายพี่น้อง เฮ็ดนาแลค่ะเฮ็ดนาแลก็คล้ายๆเฮ็ดไข่เด้อพี่น้อง
อืมเย่
สอนเนาะ
พี่เธอนี่
อย่าอย่าอย่า เห็นไหม
อืมแน่นเบิด
น้องมึงดูค่ะพี่น้อง
อืม อืม
อืม นี่ แม่นเป็นมด
แน่นเบิดเดี๋ยวพี่ ครับพี่น้องเคลียร์ค่อยเคลียร์
แม่นเป็นมดค่ะ เฮ็ดนาแล
อืมได้หลายแล้วไปครับ
น้อง บ่ได้ว่าเอากระตามาหน่อยโพดบ่นะคะ
<laughs> ชี้เธอไปก่อนเถอะ
ดูค่ะ ดูค่ะพี่น้อง
ไปครับ นี่ เหยียบเหยียบดอกนึงที่แถวแถวเท่าเท่าน่ะ
อืมเบิ่งนี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ
อืม
มันซุ่มดอกเป็นไงได้เนี่ยพี่น้องเห็ดข้าเนี่ย
ไปครับนี่
อืม กำลังงาม
ครับ
เห็ดข้านี่เห็ดนาเลนี่
นี่ นี่สองดอกเลยนี่
อืม อืม
อืม
สอนพี่น้อง ว่ามันเธอเหยียบสามดอก
โอ้
โอ้ ไอ้คนดำเธอเหยียบปะเธอ
โม
เธอว่าเพิ่นเท่า
ไปครับนี่ดอกนึง
เห็ดนาแลค่ะ
ดอกนึง ไปครับ
โอ้เห็ดไตเบื่อเลย
นี่
เห็ดกินหมด
ไปครับผม
เห็ดดิน
นี่ อืมครับมือครับอยู่ในปลายนี้ครับพี่น้องจะได้ดอก สารพัดเห็ดครับ
อันนี้เห็ดหาดเด้อค่ะ
นี่ ครับนี่
เห็ดไข่
เห็ด
อ๋อเขาจะได้เห็ดไข่พี่น้อง
นี่ ครับ อืมเห็ดอย่างเงี้ยเห็ดค้า
อืม ไข่ พี่น้อง
ครับนี่คือเห็ดทาน
เห็ดทาน
ครับ
นี่กับใบตองนะคะ
อืม อืม
อืม
ครับนี่พี่น้อง คนละทางกับเสือครับอืม ครับ อืม
อืม
ดีดี
นาแลพี่น้อง ฝนหยุดเนี่ยค่ะซีเมนแห้งแน่แต่ว่าเห็ดก็ยังออกยังดีๆเด้นี่
ครับ นี่
ยังดีๆเด้นี่ นุ่มไหลก็บ่เอาได้รุ่นนี้ล่ะ
ครับนี่ ครับอืม
โซนนี่อยากแก้อะไรได้เนี่ยเธอ อันนี้เห็ดดินค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้องเห็ดเนี่ย
พี่น้องเบิ่งค่ะเห็ดหาดใหญ่ เห็ดหาดใหญ่โฮ
อืมครับ
เถ่าแล้วนะเธอ
หืม
เถ่านู่น
เอาบ่ ครับ
นู่นน่ะแหละ
อืม
อืม
เพิ่นเคลียร์แล้วเพิ่นเอาบ่เบิดมั้ง
อืม ดอกเดียวเนาะที่แม่เพิ่นเอาบ่หมดเนี่ยเธอ
เพิ่นเอาบ่เบิดเพิ่นเคลียร์แล้ว เพิ่นเคลียร์ไปเรื่อย
นี่เห็นไหม
อืมเฮ็ดจังได๋
โอ้ทั้งลุ่มทั้งลุ่มมันเกิดเบี้ยนลุ่มเธอ
อืม
อุ่นโค้งไปเอาทั้งนั้น
ครับ นี่พี่น้อง
อืมค่ะสองดอกอีก
ครับสองดอกต้นนี้
อืม อืมเก็บเห็ดมวนอีหลีดิพี่น้องเคลียร์ไปใส่เป็นเห็ดหมดค่ะ
ครับคุณอยู่ในป่าครับ
อืม มันเป็นหน่อยๆดอกที่นี่เธอตัวนี้เห็นปะ
ดอกเหรอสามดอก
นี่เห็นปะ สี่ดอก อืม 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 อืม
อืมเป็นมู
อืมงูนี่
ครับ งามตัวไหนจังเหรอ
อืม ให้น่าแหลกยังไม่หมดจ้ะ
อืม
อืมเดี๋ยว
เป็นไง
เห็นไหมเดี๋ยว อืม อืม
ครับ นี่
พี่น้องนี่
อืม
เม็ดกระดุมน้อยๆอยู่
อืมครับนี่พี่น้องมึงดอกนี้โอ
เห็ดกอ้ยักษ์พี่น้องปุ่นนะ
อืม
โอ้
ดอกงามครับไปครับ
เห็ดกอยักษ์ค่ะ
เจอเชอรี่อืมดอกงาม
เห็ดค่านี่แหละค่ะ เมาเห็ดค่านี่แหละ
เคลียร์ไปเรื่อยๆ นี่เฮ้ยเหยียบให้ได้ไหมนี่
ให้หน้ามุม เผาแล้ว
นี่ขึ้นครับ
ที่บอกซื้อพี่น้องไปพร้อมเนี่ยแต่ละเห็ด
ครับ
เห็นป่ะพี่น้อง
นี่ สองดอกเลยตัวนี้
กำลังงามโอ้สามดอก หนึ่ง สอง สามโอ้
อืมงามครับ
งามเลยค่ะ
ไปครับ
แล้วเนาะพี่น้องมึงดูค่ะ
อืม
สีเดียวกัน <laughs> เนี่ย ไงขึ้นมาแล้วค่อยรู้ค่ะ มึงนี่ปุ่นน่ะ ตอบเบิ้งว่านเพิ่นบ่ได้เฒ่าเด้อพี่น้องเพิ่นเห็ดพันธุ์นี่นะค่ะเนี่ยเห็ดแซ่บ
อืม
แข็งแรงดี
ครับ
เห็นไหม
อืม
พี่น้องมึงค่ะ พี่น้อง
โอ้โหของแท้นั่นนั่น
เก็บ นั่นนั่นระวังเด้อพี่น้องเสริมเฮงบ่มักใส่นี่มันเนี่ยตายตายตาย โอ้ นี่เก็บใหญ่ค่ะ เสริมเฮงมันเอาแตะมือเก็บเอาเก็บเอาปะเนี่ย
อืม
ต้องระวังเด้อปะเนี่ย
ครับ
เนี่ยคุณนี่เฉยอยู่ที่ นี่
นี่ดูหน่อยอยู่ไหม
ต้องหลายเพิ่นบ่ได้น้อยดิ เพิ่นขิง
อืม
อืมเห็นบ่ค่ะ ทันได้ก็ได้เป็นกลุ่ม เห็ดชนิดนี้ออกเป็นกลุ่มพี่ดิมันบ่เหมือนอีก อืม
เห็ดงามตัวนี้เถอะ
เห็ดนาแล
อืมมีดอกงาม
อืม อืม
ดอกงามด้วย
เห็ดนาแลซ้ำนี่ละเนี่ยค่ะ
นี่
งาม
ครับนี่ใช่เถอะโอ้แม่นดิ
นี่ นานมา ตัวออกดอกเดียวค่ะพี่น้องคุณน่ะ
นี่อืม
เห็ดงาม พูด
ไปครับนี่ครับพี่น้อง
พี่น้องมาออกอยู่มอมอพี่ค่ะ เป็นแฟนพี่
เกิดยืนทางเนี่ยครับ
อืมพี่
นี่
อืมโอ้พี่ว่าเถอะ
นี่ดิ
อืม อืม จึ๊บ มาเด้อค่ะมาเก็บเห็ดน้ำตาเสริมยุบเปียค่ะเพื่อตังคมค่ะมือเนี่ย เฮ็ดบุญแล้วก็มาเฮ็ด เฮ็ดบุญแล้วก็มาเฮ็ดเฮ็ดบุญแล้วก็มาเก็บเห็ดค่ะ อืม
อืม
ผมว่าหมดที่เถอะ
นี่
นะ
นี่ครับก็เกิดอยู่ถึงดีครับ
จะเสริมเราไม่ได้ใส่ถุงมือค่ะมันเสียวเนี่ยตะวันใส่ถุงมือกับพัฒนาปะเนี่ย
ครับ ได้หลายเด้อคุณ
นี่ค่ะ กุ้มนี้ได้ต้องหลายปะนะ
ครับ
ไปพี่น้อง
มีดอกหนึ่งสองดอกเลยเถอะ ไปครับนี่พี่น้อง
อืม
งาม
อืมงามนี่นี่เห็ดตุบหมก
ได้สิ ครับอืมเพิ่นลีเทิงอีหลี
นี่ถึงอีก
อีเทิงพี่เหรอ
เห็ดทาน เดี๋ยวเคลียร์กันนะค่ะ
นี่ นี่ครับ
เห็ดนาแหละสองดอกนี่
น้องใหม่ก็เกิดเถอะ
นาแหละ นั่นนั่น
อืม
พี่น้องมาดูค่ะ โอ้ กำลังเกิดเบื้องดีๆเด้อค่ะเนี่ยถึงเสีย
กำลังเกิด
ถึงเสียเป็นราคาเนี่ยค่ะ อืม อืม นี่พี่น้อง
ครับอืมซ้อนเห็ดเลยพี่น้อง
พี่น้องเบิ้งดูค่ะ หามนี่เนี่ยคุณอยากได้รุ่นนี้นี่นี่นี่เห็ดชนิดเดียวกันหมดนะค่ะเห็ดดำๆนี่เห็ดตุบมูบหรือว่าเห็ดส่วนหลายเพิ่นก็เอิ้นเห็ดท่านล่ะค่ะ
เห็ดทาน
คลิปนี้เนาะค่ะก็ฝากพี่น้องนำเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะว่าจะเสริมน้ำม้าไก่เลยมือเนี่ยมาอำเภอสังคมแบบค่ะไอ้จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเก็บหกเก็บเห็ดมวนๆน้ำกันค่ะมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
เบิ่งค่ะผลนะผลงานนะ